และนี่ก็คือ private showroom Benz ปิดทั้งชั้นเพื่อจอนคนเดียว
Oh my God.
วันนี้จอนจะมาถอยรถใหม่ที่เบนซ์สตาร์แฟลกและนี่ก็คือ 3 เหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องมาออกรถเบนซ์ที่นี่ 1. ก็เพราะที่นี่เขามี private showroom ปิดทั้งชั้นเพื่อคุณคนเดียว เราจะได้ลองรถได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวเลย อยากจะ test อยากจะสัมผัส อยากจะลองตรงไหนเรียกได้ว่าทำได้เต็มที่เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจคนที่รอคิวอยู่ เพราะว่าทั้งชั้นเป็นของคุณคนเดียวเลยครับ และเขาก็ยังมีส่วนลดและดีลพิเศษผ่อนดาวน์ 0%นาน 6 เดือน และแถมยังมีทางเลือกด้านการเงินให้เลือกเยอะมากๆ เรียกได้ว่าออกรถได้แบบสบายๆกันเลยล่ะครับ 2. ที่เบนซ์สตาร์แฟลกเขามีบริการซ่อมสีและก็ตัวถัง รับประกันงานคุณภาพซ่อมสีถึง 2 ปี แล้วก็ยังมีรถทดแทนให้ใช้ฟรีอีกด้วย แถมยังผ่อนค่าบริการได้สูงสุดถึง 6 เดือน และถ้าเกิดเราต้องเดินทางไกล ก็สามารถเอารถมาตรวจเช็คฟรี 74 รายการได้อีกด้วย นอกจากนี้ที่นี่เขาก็ยังเป็นศูนย์ AMG Performance Center ที่ดูแลซ่อมรถ Mercedes AMG โดยเฉพาะเลย 3. ที่นี่เขามี StarFlagCafe สำหรับลูกค้า Benz Star Flag โดยเฉพาะมีเมนูอาหารที่หลากหลายแล้วก็สดใหม่ แถมยังมีเครื่องดื่มอร่อยๆ ให้ทานกันแบบจุใจ ที่สำคัญยังมีตู้กดขนมและเครื่องดื่มที่เด็กๆ น่าจะชอบ เพราะว่ากดกันได้แบบไม่อั้นอีกด้วย และถ้าเกิดคุณเอารถมาใช้บริการตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 2 ทาง Benz Star Flag ก็จะจัดมื้อพิเศษให้กับคุณ โดยจะได้ไปทานอาหารที่ร้าน Heap Cafe and Restaurant อีกด้วย Exclusive สุดๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เนี่ยเขาเปิดเร็วแล้วก็ปิดช้า ตั้งแต่ 7 โมงครึ่งจนถึง 1 ทุ่ม ขนาดวันอาทิตย์ก็ยังเปิดเลย ขยันกันจริง ๆ ได้ยินแบบนี้แล้วลูกค้าก็สบายใจ ก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมคนดังๆอ่ะเขาถึงมาออกรถเบนซ์ที่นี่กันเยอะ ถ้าเกิดคุณกำลังอยากจะซื้อรถเบนซ์และอยากจะสัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบ Exclusive แบบนี้ต้องมาที่ Benz Star Flag กันนะครับ StarFlagForEveryone ทุกเรื่องเบนซ์ที่ Benz Star Flag แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของจอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
My morning coffee. Yeah.